พาไปในพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีค่ะโดยกิจกรรมสักวาอารมณ์ดีบอกเล่าถึงวิถีพหุวัฒนธรรมปัตตานีทางด้านของเลขาธิการสอบต.นะคะก็เผยค่ะว่าจังหวัดปัตตานีเป็นขุมทรัพย์ในการเผยแพร่และรวมไปถึงการชูเอกลักษณ์สำคัญในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และรวมไปถึงเป็นการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ในพื้นที่อีกด้วยค่ะ สักวาอารมณ์ดีเป็นการบอกเล่าบริบทและประวัติศาสตร์ของในพื้นที่จังหวัดปัตตานีค่ะผ่านการสัมผัสคำถนน3เส้นทางในพื้นที่ปัตตานีคือถนนอาโนรูถนนปัตตานีภิรมย์และถนนฤดีค่ะซึ่งเป็นถนน3สายที่เป็นถนนที่มีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านของการค้าในอดีตเป็นย่านเมืองเก่าที่มีความเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ของผู้คนไม่ว่าจะเป็นอาหารอาคารและอาภรณ์ซึ่งทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปัตตานีค่ะสำนักงานต่างๆรวมไปถึงกระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับหน่วยงานภาครัฐภาคประชาชนและสถาบันการศึกษาได้ร่วมกันจัดกิจกรรมสักวาอารมณ์ดีบอกเล่าเรื่องราวสังคมพหุวัฒนธรรมในวิถีชีวิตและประวัติศาสตร์ของจังหวัดปัตตานีผ่านบทกลอนสักวาจากนักวิชาการ7คนเพื่อเป็นการเสริมสร้างความเข้มแข็งในเชิงสังคมพหุวัฒนธรรมส่งเสริมเอกลักษณ์วัฒนธรรมของท้องถิ่นให้อยู่คู่สืบไปค่ะด้านของพลตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการสอบต.นะคะก็ได้มีการกล่าวถึงในพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีก็เป็นสังคมแห่งพหุวัฒนธรรมโดยแท้จริงมีความหลากหลายทางเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมมีทั้งไทยจีน มาลายูและรวมไปถึงโอลังอัสลีซึ่งก็มีผู้คนที่นับถือศาสนาพุทธอิสลามคริสต์อินโดพราหมณ์และหลายศาสนารวมกันอีกทั้งเป็นถิ่นที่มีการนิยมอาหารการกินที่มีความหลากหลายรวมไปถึงการแต่งกายหลากสีและมีวันสำคัญต่างๆตลอดทั้งปีในพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีค่ะก็มีวัฒนธรรมที่เป็นความเป็นไทยและก็เป็นจุดเชื่อมโยงของอารยธรรมระดับโลกอีกด้วยค่ะ
ค่ะเป็นความแตกต่างแต่ลงตัวนะคะที่พื้นที่ของจังหวัดปัตตานีค่ะอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะในพื้นที่จังหวัดปัตตานีบอกเลยค่ะว่าคนรักรถโบราณหรือว่ารถคลาสสิกเนี่ยจะต้องยิ้มแก้มปริเลยทีเดียวค่ะซึ่งจังหวัดปัตตานีนะคะเขาได้จัดกิจกรรมงานตลาดรถคลาสสิกและรถโบราณค่ะเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว ที่บริเวณลานศิลปวัฒนธรรมหน้าศาลากลางจังหวัดปัตตานีนายสิริภพ ดวงสอดศรีที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะเป็นประธานเปิดงานตลาดรถคลาสสิกและรถโบราณปัตตานีคลาสสิกแอนด์กาลาดโดยมีนางพาติมอสดียามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนจำนวนมากเข้าร่วมค่ะสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะคะเพื่อเป็นการส่งเสริมและพัฒนากิจกรรมด้านการท่องเที่ยวเพิ่มมูลค่าทางด้านเศรษฐกิจอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีและสร้างภาพลักษณ์ที่ดีด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดปัตตานีให้กับนักท่องเที่ยวทั้งภายในและภายนอกพื้นที่ซึ่งภายในงานนะคะก็จะมีการแสดงรถคลาสสิกและก็รถโบราณทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์ค่ะจากทั้งในประเทศและก็ประเทศมาเลเซียด้วยซึ่งรวมไปถึงมีการแสดงบนเวทีนอกจากนี้ค่ะก็มีการจำหน่ายสินค้าประเภทต่างๆไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอาหารท้องถิ่นและก็ของที่ระลึกอีกมากมายค่ะ